อัปเดตข่าวสาร สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตความคืบหน้าล่าสุด ข่าวดีรับเงินทั่วไทย ผู้สูงอายุ ผู้พิการเช็คด่วน เฮกี่กลุ่ม เก้า ธันวาคม รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท ใครได้บ้าง ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะวันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยจะมีเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ให้แก่กลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มได้แก่ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดในอัตราที่แตกต่างกันออกไป ด้วยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีรายละเอียดการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางในแต่ละกลุ่มดังนี้ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ในกลุ่มของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า รับ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า รับ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า รับ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับ หนึ่งพัน บาท เบี้ยความพิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ รับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาท อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รับเบี้ยยังชีพ หนึ่งพัน บาท และสำหรับเงินอุดหนุนบุตร เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบ ที่ครอบครัวมีรายได้น้อยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี จะได้รับเงินอุดหนุน หกร้อย บาท และปฏิทินการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีดังนี้นะคะ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบ กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และข่าวอีกเรื่องนึงนะคะ บัตรคนจนได้รับเงินต่อเนื่องอีก สอง วันคือ ทุกวันที่ สิบแปด ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนที่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้ เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนที่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไว้ และที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ที่ได้ชำระเงินแล้ว ส่วนที่เกินต้องชำระเงินเอง และทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ